เอาครับทุกคนตอนนี้ มันก็ยังไม่เป็นถ่านดีเท่าไหร่แต่ผมคงไม่รอแล้วนะครับกลัวว่าแบบมันเป็นถ่านแล้วมัน จะเป็นขี้เถ้าดับไปหมดก่อนเดี๋ยวผมจะเอาตะแกรงมาเลยนะครับนี่ครับตะแกรงปีศาจเราวางไปเลยสูงๆอย่างนี้นะครับเพราะว่าไฟข้างล่างมันแรงให้มันค่อยๆสุกไปครับชิวๆครับเราไม่รีบครับตอนนี้ อากาศดีมากเลยลมเย็นๆนิดนึง สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่ผม Sank SK นะ วันนี้ผมจะมา Camping นะกับตากล้อง2คนนะครับ เราเอาเต็นท์มาเราจะกางบริเวณนี้เป็นบริเวณไร่นะครับ นี่ครับดูมีป่าข้าวโพดเลยครับ ตรงนี้จะเป็นแบบคล้ายๆหุบเขานะครับ จะมีลำธารนี่ครับเป็นลำธาร เล็กๆนะครับไหลผ่าน เหมาะกับบรรยากาศ Camping นะครับ ลมหนาวก็เริ่มมาแล้ววันนี้อากาศดี ปลอดโปร่งครับ แต่พระอาทิตย์ใกล้ตกดินแล้วนะเรามาค่ำหน่อยครับ เดี๋ยวผมก็จะกางเต็นท์แล้วก็หาฟืนก่อไฟทำกับข้าว มาครับดูบรรยากาศ Camping แบบชิลๆอยู่บริเวณไร่นะครับนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้กางเต็นท์แล้วก็กางไฟชีตเผื่อฝนตกนะครับ แต่ไม่น่ามีฝนแล้วครับ ดูท้องฟ้าฝั่งนู้น โล่งมากเลยนะครับ อากาศแบบลมเย็นๆนิดนึงครับ ลมหนาวครับ กำลังโอเคเลย นี่ก็เต็นท์เราก็กางเสร็จแล้วนะครับ พื้นที่อาจจะไม่เสมอเท่าไหร่นิดนึงแต่ก็นอนได้นะครับ นี่เป็นไฟชีตเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราก็จะ หาฟืนมาก่อไฟนะครับทุกคนนะไป หาฟืนกันนะครับ ครับคนผมก็ได้ก่อไฟเสร็จแล้วครับ พวกเต็นท์พวกอะไรผมก็กางเรียบร้อยที่นอนเรียบร้อยแล้วที่นอนผมเรียบร้อยแล้วครับ วันนี้ผมเอาหมึกมานะ หมึกมาประมาณ 5-6 ตัวนะครับ แล้วก็อกไก่2ชิ้น เราจะมาย่างกินแล้วผมเอาตะแกรงมาด้วยนะวันนี้ เอามาย่าง เดี๋ยวให้มันเป็นถ่านนิดนึงนะแล้วย่างกิน วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ มาแคมปิ้งข้างลำธารเล็กๆอยู่บริเวณไร่นะ สัมผัสบรรยากาศหนาวลมหนาว ตรงนี้ก็โล่งๆมีดาวด้วย พระจันทร์ก็เป็นเสี้ยวๆนะบรรยากาศดีมากครับผม ได้ยินเสียงน้ำไหลด้วย ก็ชิวๆไปครับวันนี้ เดี๋ยวรอเป็นถ่านนะเรามาปิ้งกันนะครับ รอให้มันเป็นถ่านนิดนึงครับเอาละครับทุกคนตอนนี้ มันก็ยังไม่เป็นถ่านดีเท่าไหร่แต่ผมคงไม่รอแล้วนะครับกลัวว่าแบบมันเป็นถ่านแล้วมัน จะเป็นขี้เถ้าดับไปหมดก่อนเดี๋ยวผมจะเอาตะแกรงมาแล้วนะครับนี่ครับตะแกรงปีศาจเรานะครับ มันได้ใช้นานแล้วแต่ขัดเรียบร้อยนะครับ ก่อนมา นะครับผมก็วางแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้เลยนี่ครับ อกไก่ครับที่เตรียมมาครับวางไปเลยสูงๆอย่างนี้นะครับเพราะว่าไฟข้างล่างมันแรงให้มันค่อยๆสุกไปครับชิวๆครับเราไม่รีบครับตอนนี้ อากาศดีมากเลยลมเย็นๆนิดนึง นี่ปลาหมึกครับ นี่อกไก่นะครับโปรตีนล้วนๆเลยนะครับ วางไปเลยครับปลาหมึกเรา เดี๋ยวหนวดหมึกผมเอาไม้ลูกชิ้นมาอยู่แต่ผมจะเสียบกลัวมันร่วง ทำลงไปเลยนะ ก็ขออนุญาตใช้มือนะครับ ใช้มือกันเลยทำกินเองง่ายๆครับ อ๋อย่างแบบบรรยากาศดีๆอย่างนี้ เชื่อไหมตากล้องบรรยากาศดีเนาะ ลมเย็นเลย ลมแบบบรรยากาศดีมากครับเป็นช่องลมด้วยนะครับผมมองเห็นดาวด้วย เสียงน้ำไหล ครับดูผ้าเต็นท์เรานะครับไฟฟีดเรา ลม อากาศก็ น่าจะหนาวนะคืนนี้ครับ ครับ ตรงนี้มันจะดีโอเคมันจะเวิร์ก หมดนะเหลือหนวดหมึกเดี๋ยวผมให้เสียบทีหลัง แล้วก็ รอให้มันสุกนะ นั่งชิวๆไปฟังเสียงน้ำไหลรอให้มันสุก สดชื่นครับ หนีจากความวุ่นวาย หนีจากโควิดมาสัมผัสธรรมชาติแบบ อีกแบบหนึ่งนะมันก็ไม่ บริเวณไร่นี่มันก็ไม่ต่างจากป่าเท่าไหร่นะผมว่าบรรยากาศก็ร่มรื่นดีนะครับ เย็นสบายดีครับ ก่อกองไฟฟืน ฝนไม่ตกมาประมาณ 2-3 วันแล้วเนาะตากล้องเนาะ น่าจะ 2-3 วันได้ อากาศกำลังดีเลย
ตองจนแตกครับลื่น
เดี๋ยวรอดูมันสุกไปครับ อาจจะนานนิดนึง ใกล้จะปีใหม่แล้ว สถานที่ท่องเที่ยวก็น่าจะเปิดแล้วครับ พวกกางเต็นท์จุดชมวิวอะไรอย่างนี้ก็ ลองไปดูนะครับถ้ามีเวลาทำแบบนี้ Camping แบบนี้เนี่ย ผมว่ามันสนุกมีความสุขไปอีกแบบหนึ่งนะครับ อาจจะไม่ต้องเข้าป่าก็ได้ไปนอนตามไร่ตามสถานที่อุทยานที่เขาเจ้าที่เขาจัดไว้ให้อยู่ก็ได้นะครับ จุดกางเต็นท์แรงนะครับ ไปกับครอบครัวไปกับคนรู้ใจ ทำกินอะไรแบบนี้ก็มีความสุขไปอีกแบบหนึ่ง ลมแรงมีดาวด้วย แล้วรอมันสุกแล้วก็มาลองมาดูมาชิมพร้อมกันนะครับผม แล้วก็วนไปตรงปลาหมึกย่าง ก็ เอาละครับตอนนี้มันก็ใกล้จะสุกแล้วนะเดี๋ยวผมได้กลับด้านแล้วนะ ปลาหมึกก็เริ่มแห้งแล้วถ้าน้ำหมดนี่ก็น่าใช้ได้แล้ว อกไก่ก็น่าจะสุกแล้วครับแต่ก็ข้างในก็ยังฉ่ำๆอยู่นิดนึง ก็ พักหนึ่งครับย่างพักหนึ่งครับตากล้องบอกไม่ซีเรียส รอไปแบบชิวๆ คุยกันไปบรรยากาศนี้นะ เมื่อกี้ก็มีเสียงหนูหากินนะ บริเวณนี้ ตกใจสะดุ้งเลยนะ แต่ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ มันก็มีบ้างครับมานอนตาม ไร่ตามป่ามันก็ บางทีอาจจะได้ยินเสียงอะไรแปลกๆแต่ก็ไม่คิดอะไรนะครับ เราก็ไม่ต้องคิดอะไรมากคิดว่าเป็นเสียงธรรมชาติไปเสียงสัตว์หากินตอนกลางคืนนะครับ เดี๋ยวก็รอให้มันสุกแล้วเราก็จะมากินกันเลยนะเดี๋ยวเอาน้ำจิ้มออกมา ไม่มีข้าวนะวันนี้ผมจะกินแบบนี้นะ นี่ครับอันนี้แก่น่ากินมากเลยอกไก่ ปลาหมึกก็จะเหี่ยวๆเลย <laughs> มันลมควันครับ สูงเกินไปแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเติมปืน อันนี้ที่คีบเราก็ทำจากไม้ไผ่นะ เดี๋ยวรอให้มันสุกกว่านี้ก่อนเดี๋ยวเตรียมตัวกินเลยนะคุณ ครับตอนนี้ก็สุกแล้วนะ นี่ครับดูประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมจะเอาให้เจ้าที่เจ้าทางกินก่อนนะครับ แล้วก็ อบไก่ครับ นี่ครับน้ำจิ้มซีฟู้ดเรา ที่ผมได้เตรียมมา นะครับถึงคิวเราแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาชิมให้ดูเลย อาจจะควนนิดนึงนะ น้ำจิ้มแม่ผมทำนี่เด็ดมากเลย อร่อยอร่อย มาชิมเนื้อไก่อาจจะร้อนๆขออนุญาตใช้มือเลยนะครับ ค่อนข้างเผ็ดนะจี๊ดจ๊าดมากนะรสจัดเลยครับ สุดๆเลย น้ำตาไหลเลยควัน เดี๋ยวตั้งกล้องกินกับตากล้องเลยนะครับครับ แล้วตอนนี้ผมก็ กิน กับข้าวหมึกย่างเสร็จแล้วนะครับ กับตากล้องสองคน คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากผมมา Camping ตากล้องสองคนแบบนั่งชิลๆเอาบรรยากาศลมเย็นๆเฉยๆครับ อาจจะไม่ตื่นเต้นเร้าใจแบบเข้าป่านะครับคลิปนี้ แต่ก็มาถ่ายบรรยากาศให้ดูในอีกแบบหนึ่งอีกมุมหนึ่ง ซึ่งบางคนอาจจะ ไม่มีโอกาสได้เข้าป่าก็ ไป Camping แบบนี้ได้นะตามอุทยานอะไรที่เขาจัดให้กางเต็นท์อะไรอย่างเงี้ยได้นะครับ แต่อันนี้มันมีลำธารอยู่ตรงไร่มันก็ได้บรรยากาศแบบ feel แบบนึง เหมือนเข้าป่าครับแต่มันเป็นไร่ ไฟแรงมากนะ ถ้าออกจากกองไฟนี่จะรู้สึกเย็นๆเลยนะครับ เพราะว่ามีลมแรงลมหนาวได้วันนี้ เที่ยงคืนน่าจะเย็นนะนอนเต็นท์ เดี๋ยวผมก็จะนั่งคุยกับตากล้องนิดๆหน่อยๆแล้วเตรียมตัวเข้านอน น่า คืนนี้ก็น่าจะเก็บบรรยากาศแค่นี้เอาไว้เจอกันอีกทีพรุ่งนี้ครับ งั้นผมขอตัวปิดตอนนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้าอีกทีฝันดีครับทุกคนครับไปครับ
สวัสดีตอนเช้าทุกคนครับ วันนี้อากาศดีมากเลย อุณหภูมิลดลงนะครับ ประมาณ 18-19 องศา เย็นนะครับ ตอนเช้าๆเนี่ยเย็นเย็นค่อนข้างหนาวนะครับ เป็นหวัดครับ อากาศมันเปลี่ยนครับ กองไฟเราดับตั้งแต่ประมาณตีหนึ่งตีสองนะครับ แต่ก็ ในเต็นท์ก็อุ่นกว่าข้างนอกนิดนึงนะ ก็นอนได้อยู่สบายเลยครับ อาจจะมีเย็นๆเท้าแต่ก็ใส่ถุงเท้าอยู่ก็ ไม่หนาวเกินไปครับ ไม่เย็นเกินไปอากาศกำลังพอดี ก็ไม่มีอะไรมากครับ ตอนเช้าเราก็ รับบรรยากาศนิดนึงว่าจะเก็บพวกเต็นท์เก็บไฟชีตเก็บสัมภาระเตรียมตัวเดินทางกลับบ้านเลยนะครับ แล้วขอตัวไปล้างหน้าลำธารทำให้อากาศร่างกายสดชื่นนิดนึง เดี๋ยวว่าเก็บเต็นท์นะทุกคน บายครับ ตอนนี้ขอตัวไปล้างหน้าลำธารก่อนครับ ครับตอนนี้ผมก็ได้เก็บพวกสัมภาระเก็บเต็นท์เก็บฟลายชีทแล้วก็ขยะที่เรามาเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็จะเตรียมตัวกลับบ้านกันครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับมาตั้งแคมป์ชิวๆก็น่าจะจบคลิปแค่นี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนครับไปครับสวัสดีครับ